ครับผมวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับ มาไล่ลมคลัตช์นะครับ มาไล่น้ำมันคลัตช์ โดยการ ใช้ กระป๋องนะครับผม เป็นการไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เท น้ำมันเบรกนะครับ เข้าไปนะครับในกระป๋องนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาสาย น้ำมันนะครับ เจาะรูนะครับผม แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็ ทำการนะครับเสียบเข้าไปนะครับ เราจะไล่จากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับนี่ น้ำมันก็จะโผล่ออกมาตรงนี้นะครับ เป็นไล่น้ำมันคลัตช์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมมันเลยนะครับ ที่มาฟัง แล้วเราก็เสียบเข้าไปในนี้นะครับ เสียบเข้าไปในนี้นะครับผม เสียบเข้าไปนะครับ เราก็บีบนะครับผม เดี๋ยวไปดูด้านบนเลยครับ นี่นะครับ เราบีบน้ำมันนะครับ น้ำมันก็จะไหลไปข้างบนนะครับ นี่ครับบีบใส่ขวดนะครับ ตรงเบื้องน้ำมันไหลขึ้นเครื่องไป น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์นี่ ไหลบ่
เว้าไทยอีดีเว้าลาวขึ้นทันที ภาคแนวใดวะ
ไหล ไปไหมครับ
อิหยัง
แล้วก็บีบนะครับผม
สุกแล้วติเดี๋ยวนี้
ไปดูด้านบนนะครับผม ขึ้นไปเบื้องต้น น้ำมันก็จะขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปหลายบ่
กำลังขึ้นมาครับ
เคียงทั้งในก็ถ่ายได้อยู่ติเดี๋ยวนี้ คืออิหยังขันน็อตเพิ่ม
โอ้
บ่แม่นนะมันคนละอย่างแล้ว
ขึ้นไป ตรง
ยังไม่ขึ้นมาครับ ยังไม่เพิ่มเลยครับ
ท่านขึ้นเด้อ
นิ่ง
บ่ที่แรกขึ้นบ่
ขึ้น
เอา
หมดแล้วบ่
บัว ขึ้นไป
นิดนึง
เดี๋ยว เมื่อกี้ใส่วะ ตรงไปย้ำคัดดู
คิมเอา
ยิ้มหยุดคลิปวะ